ที่บ้านได้มีโอกาสเปิดบ้านให้กับทีมน้องยูจากกรุงเทพค่ะความที่ว่าหนูทำงานตอนเย็นหลังเลิกเรียนเนี่ยค่ะเราจะต้องลาที่ทำงานหนูแบบเขียนลาล่วงหน้าไว้ก่อน1อาทิตย์เพื่อที่ว่าหนูจะได้มางานประกาศค่ะแต่ว่าตอนนั้นหนูลืมคิดค่ะลืมคิดไปว่าที่ว่าเราเปิดบ้านเนี่ยค่ะแล้ววันอาทิตย์ที่แล้วก็ ได้ยินตอนประชุมกันว่าที่บ้านเราเปิดบ้านก็เลยมีความรู้สึกอยากกลับบ้านวันศุกร์ค่ะก็ทีนี้ตารางออกค่ะที่หันกับพระเจ้าก่อนที่ตารางจะออกว่าหนูอยากได้เพื่อนที่ เขาหยุดวันนั้นแล้วก็เหมือนเราจะสลับวันทำงานกันหนูกลัวมากว่า พอหนูตารางออกเนี่ยค่ะหนูก็ดูหนูขอบคุณพระเจ้ามากๆที่คนที่เราสามารถสลับได้เป็นเพื่อนของเราค่ะ ไปถึงที่ทำงานหนูก็ถามเพื่อนว่า วันศุกร์ไปไหนไหมเพราะว่าวันศุกร์เขาหยุดเนี่ยค่ะแล้วก็แบบเราอยากสลับกันได้ไหมเพราะว่าหนูก็อธิบายไปเนาะว่าหนูเป็นคริสเตียนแล้วก็เขาก็บอกว่าทำไมต้องสลับเหมือนเราอารมณ์แบบต้องมีเหตุผลเนี่ยค่ะเราก็เลยบอกว่า แบบเราจะมางานประกาศวันเสาร์แต่ว่าเราอยากกลับไปนอนที่บ้านวันศุกร์ประมาณนี้ค่ะเขาก็บอกว่าโอเคได้เราแบบขอบคุณเพื่อนแบบขอบคุณพระเจ้ามากๆที่ทำให้เราได้แบบกลับบ้านไปนอนเย็นวันศุกร์ตอนนั้นค่ะแล้วเย็นวันนั้นค่ะก่อนที่พี่น้องอยู่จากกรุงเทพจะมาค่ะแล้วแม่ก็มากระซิบบอกว่าเดี๋ยวอาจารย์หน่อยจะมาแม่บอกว่าแม่ตื่นเต้นมากที่อาจารย์หน่อยจะมาบ้านเนี้ยค่ะแล้วก็แม่ก็เต้นอยู่ในห้องแล้วก็ถือแปรงฟัน <laughs> แม่ดีใจมากแล้วหนูก็แบบอาจารย์หน่อยจะมาแต่เหมือนกับว่าความตื่นเต้นของหนูแม่เอาไปหมดแล้วเงี้ยค่ะก็หนูแบบดีใจมากที่อาจารย์หน่อยมาบ้านหนูดีใจมากๆค่ะแล้วก็ อาจารย์หน่อยมาถึงอาจารย์หน่อยเป็นกันเองกับที่บ้านมากอาจารย์หน่อยไม่ถือตัวเลยเงี้ยค่ะก็หนูมีความสุขมากๆและหนูก็ดีใจมากๆขอบคุณพระเจ้ามากๆเลยค่ะแล้วทีมพี่น้องยูทเขาน่ารักมากๆเขามาถึงเขาแบบอาจารย์ไหวแนะนำแบบคนนั้นคนนี้แนะนำว่าหนูเป็น ลูกเจ้าของบ้านนี้ชื่อแบบอันนี้นี่แบบว่าเขาก็พี่หวัดดีค่ะแบบน้องแบบแต่ละคนน่ารักมากๆค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ